ลายพาดกลอน จากบทประพันธ์ของสิงขอน ตอนที่สอง เสียงกิ่งไม้หักพร้อมทั้งกลิ่นสาบสางที่คุ้นจมูกเขาตาเบิกกว้างทันทีแต่ก็ยังมองไม่เห็นร่างของเจ้าป่าตัวนั้น เจ้าของวัวใจระทึกนิ่งงันไม่ให้เกิดเสียงไม่ยอมปลุกหนานเมืองกะจะเผด็จศึกเองลมก็ช่างเป็นใจพัดเอากลิ่นสาบเสือเข้าปะทะจมูกปลังตลอดเวลาแม้จะเหม็นฉุนเพียงใดเขาก็ทน ขอเพียงลมอย่าย้อนกลับเท่านั้น เสือได้ชื่อว่าเป็นสัตว์ป่าชนิดหนึ่งที่จมูกไวต่อกลิ่น ห้างที่พุทธนั่งอยู่ก็คงยังไม่เห็นไอ้ลายจึงไม่มีเสียงปืนดังขึ้นหรือไม่ก็หลับไปแล้วเช่นเดียวกับหนานเมืองเพราะสัญญากันไว้แล้วมุมห้างของใครถ้าเห็นก่อนให้ยิงได้เลยส่วนจุดตายของเสือนั้นรู้ๆกันอยู่ว่าที่ไหน ปลังกลั้นใจแทบจะไม่มีลมหายใจเพราะกลัวเสือจะได้ยินและขึ้นนกปืนลูกสองอย่างแผ่วเบาที่สุดซึ่งเขาทดลองขึ้นตอนขึ้นข้างใหม่ๆหลายครั้ง กระทั่งขึ้นนกได้โดยปราศจากซุ้มเสียงแม้แต่น้อย เป็นจังหวะเดียวกับที่เสือตัวนั้นขยับตัวออกจากพุ่มไม้โดยศีรษะมันโผล่ออกมาก่อนปลังจำได้แม่นยำเขารีบก้มตัวลงช้าๆเพื่อให้สวนหน้าสวนหลังของปืนตรงกับเป้าเบื้องล่าง ทว่าพยัคฆ์ร้ายยามนี้ไม่บุ่มบ่ำเช่นตอนเย็นแล้วทำอะไรมีลีลามีจังหวะอย่างไม่น่าเชื่อทั้งทั้งที่วัวก็ทอดร่างลงดิน หรือว่าจะเป็นกฎของมันที่ว่าถ้าสัตว์ยังมีชีวิตอยู่เข้าตะปบทันทีโดยไม่ต้องมีลีลาแต่ถ้าสัตว์ทอดร่างลงดินแล้วต้องเพิ่มลีลา ปลังไม่สามารถจะวาดปากกระบอกลูกซองตามไปยังศีรษะของเสือได้เกรงจะเกิดเสียงนั่นเองจึงรอด้วยใจระทึกให้เสือเข้ามาอยู่ในพื้นที่คัลลิ่งโซนคือบริเวณวัวสองตัวนอนทอดร่างใกล้ๆกัน จะเป็นเพราะเสือมันยังสงสัยที่วัวสองตัวยังอยู่หรือเป็นลีลาของมันดังกล่าวมันไม่ยอมขยับต่อคงโผล่มาเฉพาะศีรษะเท่านั้นจ้องเหยื่อแน่วนิ่งไม่ไหวติงทั้งทั้งที่ตอนเย็นปราดเปรียวยิ่งนักจับก้านคอวัวตัวน้อนตัวนี้ราวกับทำเล่นๆ แกรกในที่สุดมันก็ย่างก้าวหลังจากนิ่งงันจ้องเหยื่อเงี่ยหูฟังสรรพสิ่งรอบด้านพอสมควร มันก้าวย่างอย่างสง่าดุจพญาเสือจริงโดยที่หางไม่ลากดินไม่ชี้ฟ้าจนเกินไปแล้วมาหยุดห่างจากวัวแค่ศอกกว่าๆยังไม่เข้าพื้นที่สังหารของปลังอยู่ดีต้องให้มันก้าวเข้ามาอีกศอกกว่าๆก็จะโตมแล้วเพราะปลังกลัวปลายลูกซองจะสะกิดใบไม้ทำให้เกิดเสียงจึงไม่พยายามคลำเป้าแต่อย่างใดให้เป้าเข้ามาหาอย่างใจเย็นที่สุดหวังผลเป็นที่สุด ผีสางมาลางดงก็คงเห็นใจปลังคล้ายดลใจให้เสือนั้นขยับย่างก้าวเข้ามาในพื้นที่สังหารที่ปลังจ้องมองเขม็งเกลียวอยู่ โดยที่ไม่ต้องหลิ่วตาซ้ายเลยเนื่องจากเป็นปืนลูกซองซึ่งมีดาวกระจายถึงเก้าเม็ดลั่นไกลไปทีราวกระด้ง ภาพศีรษะของเสือตัวนั้นอยู่ในพื้นที่สังหารของเขาเหมาะเหม็งที่สุดปลางค่อยๆใช้นิ้วชี้ขวาแตะไกแล้วดึงเข้าหาตัวทีละนิดทีละนิดและจะเหนี่ยวไกในวินาทีข้างหน้าแล้ว ฉับพลันแห่งเสี้ยววินาที ฮือหนาวชิบหายหนานเมืองงึมงำขึ้นปลังตัดสินใจเหนี่ยวไกทันทีเพราะเสือตัวนั้นโผนเพ่นพยาหนีตูมโอ้ โอ้ยอะไรนี่หัวหน้าคนงานร้องลั่นมือกลางตีนกลางเพราะเสียงปืนดังกำมนาดข้างๆหูปลังต้องรีบคว้าปืนและข้อมือหนานเมืองไว้พร้อมทั้งละล่ำละลักบอก พี่หนานผมยิงเสือตัวนั้นหา รีบมองลงไปข้างล่างโดนไหมยังไม่ทราบครับผมกำลังจะเหนี่ยวไกพอดีพี่หนานละเมอออกมาซะก่อนเสือมันกระโจนหนีผมก็เลยยิงเข้าใส่มันงั้นไปดูกันเร็วทั้งสองลงจากห้างอย่างรวดเร็วพอถึงพื้นหนานเมืองรีบฉายไฟส่องดูบริเวณนั้นต้องอุทานออกมาโดนโว้ยปลางเลือดสาดเป็นทางเลยเห็นไหมนี่ ไม่รู้ว่าจะโดนจุดสำคัญหรือไม่ผมจะตามไปเดี๋ยวนี้แหละครับพี่หนานกลับเหมืองเถอะผมขอยืมไฟฉายด้วยเฮ้ยพรุ่งนี้ค่อยตามไม่ดีเหรอเอ็งอย่าลืมนะเวลานี้มันเป็นเสือลำบากเขาให้แล้วดุร้ายกว่าเสือปกติสิบเท่านะจะบอกให้ผมไม่กลัวหรอกผมต้องล้างแค้นมันให้ได้ พุทธตะโกนมาก่อนเมื่อลงจากห้างเสร็จไหมพี่หนานทำไมเสียงเดียวนัดเดียว ปลังมันยิงพี่หลับนะสิแต่โดนนะพุทธเอ็งมาดูเลือดนี่สิ ผู้ช่วยหัวหน้าคนงานรีบเข้ามาพร้อมกับคนงานคู่นั่งห้างโดยฉายไฟส่องดูและก็ต้องอุทานออกมาฮะโดนแล้วนี่คงไปได้ไม่ไกลแบบเนี้ยดูสิเลือดออกมากด้วย ผมจะตามซ้ำเดี๋ยวนี้ครับพี่หนานเมืองรีบเอ่ย ขอลองเหินหนับปลังเราจะเสี่ยงทำไมกันในไหนวัวมันก็ตายไปแล้วและเสือก็โดนยิงแล้วด้วย ตราบใดถ้าเสือไม่ทอดร่างลงดินความแค้นของผมก็ไม่หายเอางี้นะครับผมเปลี่ยนใจที่จะฝังวัวแล้วละผมยกให้พี่หนานกับพี่พุทธนำไปชำแหละได้แต่ผมจะไม่แตะต้องผมกินไม่ลงหรอกสงสารมันผมขอยืมไฟฉายเถอะครับปลังคว้าไฟฉายสี่ท่อนจากมือหนานเมืองเดินตามรอยเลือดไปทันทีไม่สนใจว่าใครจะเรียกตามหลัง คนงานเหมืองแร่ทั้งสามไม่ตามแน่เพราะเนื้อวัวทั้งสองรอการชำแหละอยู่ การที่ตามสัตว์บาดเจ็บนั้นจะพบได้ในระยะใกล้หรือไกลขึ้นอยู่กับปัจจัยสองอย่าง อย่างแรกสัตว์นั้นจะโดนกระสุนตรงไหนใกล้จุดตายหรือไม่ถ้าใกล้ก็ไม่เกินร้อยเมตรทอดร่างลงพื้นให้ได้พบแน่ถ้าไกลจุดตายเช่นโดนไหลแฉลบแบบนี้คงตามกันไกลหน่อยอาจจะเป็นกิโลกิโล อย่างที่สองสัตว์ชนิดนั้นใหญ่เล็กขนาดไหนน้ำอดน้ำทนเช่นไรสัตว์บางชนิดน้ำอดน้ำทนดีมากกว่าจะทอดร่างลงพื้นต้องตามกันเป็นวันจึงจะพบ ปลังใช้ไฟฉายส่องตามรอยเลือดซึ่งมีให้เห็นเป็นระยะติดตามใบไม้ใบหญ้า ชั่วโมงเศษผ่านไปเขาไม่ยอมหยุดพักเลยแรงแค้นทำให้เหนื่อยน้อยเพราะแค้นมากก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะพบเสือตัวนั้นหรือแม้แต่ได้กลิ่นสาบสางยังคงเห็นหยดเลือดกระเซ็นติดตามใบไม้ไปเรื่อยๆแม้จันทราเจ้าจะเคลื่อนคล้อยลงต่ำเนื่องจากตีสองเข้าไปแล้วแสงอันอร่ามของมันก็ยังพอทำให้ปลั่งมองเห็นต้นไม้ใบหญ้ารอบกายชัดเพียงแต่หยดเลือดนั้นต้องฉายไฟส่องดูเขาจึงรู้ได้ว่าเสือบาดเจ็บน่าจะอยู่ในถ้ำที่ไหนสักแห่งภายในเขตดอยปิ่นแก้วเบื้องหน้า ในที่สุดปลังจำต้องหยุดพักเนื่องจากเหนื่อยจนหายใจแทบไม่ออกและวางใจว่าเสือจะต้องกลับถ้ำซึ่งก็ใกล้ความจริงเข้าไปแล้วไม่ต้องรีบร้อนแล้วก็ได้เพราะเท่ากับถึงจุดหมายไม่ต้องตามไปไกลกว่านี้อีก ปลังนั่งพักเหนื่อยตรงโคนต้นไม้ใหญ่ปรากฏว่าเผลองีบหลับไปด้วยความเหนื่อยอ่อนสุดแสน เขาสะดุ้งตื่นอีกครั้งเมื่อไก่ป่าขันเจื้อยแจ้วไม่ไกลนักตีนฟ้าเบื้องบูรพายกขึ้นเป็นแถบแสงสีทองทาบขึ้นเป็นขอบระเรื่อทำให้บริเวณนั้นสว่างขึ้นเรื่อยๆปลังลุกพรวดพลาดคว้าไฟฉายคว้าปืนลูกซองแย่เลยเราเผลอหลับไปไม่รู้ว่าร่องรอยของมันยังมีอยู่อีกหรือไม่ ว่าแล้วปลังก็รีบค้นหารอยเลือดปรากฏว่าพอจะมีให้เห็นจึงตามไปทันทีมุ่งหน้าเข้าหาดอยปิ่นแก้วทำเงินตระหง่านอยู่เบื้องหน้า มึงต้องอยู่ในถ้ำใดถ้ำหนึ่งแน่ๆกูต้องตามเอาชีวิตมึงให้ได้ หนุ่มใหญ่กัดกรามคำรามออกมา จากนั้นจึงตามรอยเลือดเข้าไปในบริเวณเงาดอยเรื่อยๆกระทั่งราตรีกาลหมดไปอย่างสิ้นเชิงกลายเป็นทิวาการอีกครั้ง และแล้วรอยเลือดกลับเลือนหายไปปลังหันรีหันขวางทันทีเพราะเขาไม่ใช่พรานป่าโดยอาชีพจึงตามรอยเท้าสัตว์ไม่เป็นแต่ก็เดินวนเวียนในรัศมี สามถึงสี่สิบ เมตร เพราะอย่างไรเสียเสือจะต้องอยู่บริเวณนี้อย่างแน่นอน เสือลำบากดุร้ายกว่าเสือปกติสิบเท่าเขาไม่สนไม่มันก็เขาต้องล้มลงพื้นไปข้างหนึ่งในวินาทีข้างหน้านี้ คล้ายโชคชะตาจะเข้าข้างเขา เสียงเสือคำรามแผ่วเบาเป็นเสียงครางที่บ่งบอกอาการเจ็บอย่างแน่นอน เท่านั้นเองปลังตามเสียงไปทันทีซึ่งอยู่ต่ำใต้ลงไปจากที่เขายืนอยู่และก็ต้องเป็นห้วยร้างหรือไม่ก็หลืบดอยลึก เขาย่องเงียบกริบไฟฉายเหน็บไว้ที่เอว ปืนลูกซองขึ้นนกไว้แล้วพร้อมที่จะขยับเอาพานท้ายแตะซอกไหล่ระเบิดกระสุนแบบประจันบานใส่ทันทีถ้าประจันหน้ากับศัตรูคู่แค้น เมื่อย่องลงเดินมาในระยะทางเกือบห้าสิบเมตรลัดเลาะตามต้นไม้และซอกหิน เหมือนสวรรค์แกล้งปลางเหยียบก้อนหินลื่นถลายครูดลงไปอย่างรวดเร็ว ราวกระดานลื่นและก็หยุดลงก้นห้วยร้างจริงๆโอ้ ชั่วพริบตานั้นเงาวูบวาบกระโจนเข้ามาพร้อมทั้งเสียงร้องก้องกระหึ่มสมองของปลังสั่งการในเสี้ยววินาทีเช่นเดียวกันโดยทิ้งตัวลงพื้นหมอบราบคาบลงไปไม่ต้องสนใจว่าหน้าหรือหน้าอกจะกระแทกกับอะไรทั้งนั้นขมองไม่เละขาปากเสือเป็นใช้ได้อุ๊บ สวรรค์ยังเป็นใจปลังทิ้งหน้าอกลงกับพื้นทรายละเอียดหน้ามุดทรายลงไปเกือบครึ่งแต่เขาก็หลับตาก่อนรู้สึกเย็นวาบที่ศีรษะ ถ้าเขามีตาที่ท้ายทอยคงจะเบิกถลนแน่เพราะปลายเล็บของเสือห่างแค่ฝ่ามือเท่านั้นถึงได้เย็นท้ายทอยแวบหนึ่ง โครม เสียงพยัคฆ์บาดเจ็บตัวนั้นละลิ้วถูกโขดหินเบื้องหน้าและถลาไปเบื้องหน้าอย่างตั้งตัวไม่ติดเนื่องจากว่าตรงนั้นเป็นผาก้นห้วยที่ซับซ้อนแถมตะไคร่น้ำขึ้นเขียวอือด้วย ในเสี้ยววินาทีนั้นเป็นเสี้ยววินาทีทองชัดๆปลังรีบใช้มือข้างขวาปาดหน้าเอาทรายออกแต่ก็แสบจี๊ดที่ลูกตาซ้ายเพราะทรายเข้าเขาข่มความเจ็บปวดลงแค่ตาขวาก็พอทำให้เขามองเห็นอะไรอะไรเบื้องหน้าได้จึงไม่ปล่อยให้วินาทีทองผ่านไปโดยเด็ดขาดคว้าปืนลูกซองที่ตกอยู่ข้างๆตวัดผ่านท้ายเข้าซอกไหล่ไม่ต้องเล็งกันละเหนี่ยวไกทันทีตูม เสียงลูกซองระเบิดขึ้นพร้อมกับเสียงของเสือตัวนั้นร้องก้องกระเด็นผางไปวาเศษเพราะห่างกันแค่สามสี่วาลูกซองมีแรงปะทะเป็นตันเสือตัวนั้นชนปะทะเข้ากับแง่งหินหักระเนระนาด มาหยุดอยู่ที่ผาเงื้อมขนาดใหญ่มันดิ้นยึกยักยึกยักเลือดทะลักออกจากรูกระสุนหลายรูที่รักแร้แดงหรือขั้วหัวใจ เสียงร้องแผ่วเบาลงและก็นิ่งสนิทในที่สุด ปลังตั้งตัวได้เนื่องจากเซไปสองสามก้าวด้วยแรงถีบของปืนลูกซองเพราะยิงแบบไม่มีหลักต้องยิงเร็วแม้จะทันได้ประทับไหล่อยู่บ้างถึงกระนั้นก็ปวดหนึบที่ไหล่เขารีบหักหางเหยี่ยวคอปืนสลัดกระสุนเก่ายัดกระสุนใหม่อย่างรวดเร็วแล้วย่างสามขุมเข้าไปหาแผดเสียงก้องก้นห้วยแห่งนั้น ไอ้หมอกไอ้เหมยข้าแก้แค้นให้พวกเองแล้วตุ้ม กลายเป็นยิงร่างไร้วิญญาณไปแล้วและและซัดอีกโตมหนึ่งโดยแผดเสียงอย่างข้างแค้นในประโยคเดิม ในที่สุดปลังก้นเจ้าเบ้าลงตรงนั้น ทิ้งปืนลงข้างๆตัวน้ำตาคลอเบ้า ไอ้หมอกไอ้เหมยพวกเองไม่ตายฟรีแล้วละ ยูโฮปลังอยู่ไหน เขาได้สติเมื่อเสียงผู้หญิงกูร้องก้องห้วยรีบเช็ดน้ำตาคว้าปืนสลัดปลอกกระสุนออกไม่ยอมยัดกระสุนใหม่พร้อมทั้งตะโกนขึ้นไปอู้ผมอยู่นี่ เดี๋ยวเดียวเท่านั้นรัตติบดีก็นำหน้าลงมาที่ห้วยร้างแห่งนั้นโดยมีหนานเมืองและคนงานนับสิบตามมาเป็นขบวนแต่ละคนมีลูกซองยาวสะพายมาด้วยคุณอ้อ เมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงปืนทั้งสองนัดซ้อนนะปลางนอนครับมันนอนตายอยู่โน่น เท่านั้นเองทั้งหมดรวมทั้งรัตติบดีก็เพ่นไปที่ร่างของเจ้าลายพาดกลอนตัวนั้น ทว่าปลังยังคงยืนอยู่ที่เดิม โอ้โหคุณอ้อครับตัวใหญ่ยาวจากหัวถึงปลายหางตั้งแปดศอกหนานเมืองนั่นเองที่อุทานออกมาเพราะตรงเข้าวัดด้วยศอกตนเองก่อนใครๆ พี่หนานเสือแม่ลูกอ่อน คนงานเหมืองแร่คนหนึ่งโพล่งขึ้นเมื่อเข้าไปสำรวจ เอ็งรู้ได้ยังไงวะว่ามันเป็นเสือแม่ลูกอ่อนพี่หนานดูสิครับตัวโตหรือเปล่าแต่ผอมนมเต่งตึงทุกเต้านมมีน้ำนมด้วย เท่านั้นเองไม่ต้องอธิบายให้กันอีกเพราะหนานเมืองและคนงานอีกหลายคนมองเห็นได้ชัด ปลางได้ยินเต็มสองหูที่คนงานเหมืองแร่พูดจาโต้ตอบกันด้วยซุ้มเสียงตื่นเต้น รัตติบดีกลับมาที่หนุ่มใหญ่ผู้รักวัวพอๆกับญาติเอ่ยด้วยซุ้มเสียงที่พยายามระงับอาการสั่นสะท้าน ปลางเธอสบายใจแล้วที่นะที่สามารถล้มเสือตัวนี้ได้ครับเธอสบายใจได้อีกอย่างนะวัวสองตัวของเธอฉันสั่งให้พี่หนานเมืองและคนงานฝังเรียบร้อยแล้ว เอ๊ะผมอนุญาตให้พี่หนานนำไปแล่เนื้อนี่ครับฉันไม่ให้ใครทำแบบนั้นหรอกเพราะเธอรักมันมากไม่ใช่เหรอฉันไม่ลาน้ำใจหรอกนะแต่เสือตัวนี้ฉันขอฉันต้องการหนังกับส่วนหัวของมันเพื่อนำไปสตาร์ฟติดข้างฝา ได้ครับปลังพยักหน้าแล้วเดินออกจากที่แห่งนั้นไม่เหลียวไปมองเสือตัวนั้นอีกเลย รองเท้านารีนับเป็นกล้วยไม้ที่แปลกประหลาดสวยงามที่สุดมีอยู่ทั่วทุกภาคของประเทศไทยโดยเฉพาะภาคเหนือยังมีอยู่มาก ในเมืองไทยนั้นมีอยู่ทั้งหมดสิบหกสายพันธุ์กระจัดกระจายอยู่ทุกภาคของประเทศไทยและแบ่งออกเป็นสองลักษณะใหญ่ๆคือชนิดที่ติดต้นไม้และชนิดที่ออกตามพื้นดิน หลายปีเต็มทีที่นักการค้าหัวใสแอบส่งกล้าพันธุ์รองเท้านารีออกไปขายต่างประเทศจนเวลานี้ทางการห้ามส่งออกโดยเด็ดขาดเพราะทางเรายังเพาะพันธุ์ได้ไม่มากและจำต้องสงวนไว้ในประเทศต่อไป ณหมู่บ้านห้วยบง เป็นหมู่บ้านที่อยู่ในเขตแม่เตือนเชียงใหม่หมู่บ้านแห่งนี้อยู่เชิงดอยปิ่นแก้วอันตรงานเป็นหมู่บ้านที่ไกลจากตัวตำบลและอำเภอมากชาวบ้านดำรงชีพโดยการทำไร่เก็บหาของป่าและเป็นคนงานเหมืองแร่ดีบุกสินพันนาซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านไปทางหลืบดอยปิ่นแก้วราวๆสองกิโลเมตร ทว่าบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านห้วยบงซึ่งมีเจ้าของบ้านวัยห้าสิบเศษนามว่ามอยกลับมีอาชีพเพาะกล้วยไม้รองเท้านารีขายโดยมีหลานชายร่างกำยำชื่อปิงเป็นผู้ช่วย ปิงจบมัธยมปลายจากโรงเรียนประจำอำเภอจากนั้นก็มาช่วยผู้เป็นลุงเพาะกล้าไม้แสนสวย โดยไม่ยอมเรียนต่อ ลูกชายแท้ๆของลุงมอยกลับไม่สนใจการเพาะกล้วยไม้ชนิดนี้หากแต่ชมชอบเป็นรสพแห่งขุนเขารอนแรมขนส่งสินค้าบนดอยไปเรื่อยๆด้วยเกวียนและวัวสุดรักคู่นั้น เช้าวันนี้มอยพาปิงเข้าป่าโดยกล่าวว่าจะขึ้นไปนอนรอนแรมบนดอยปิ่นแก้วสักสามวันเพื่อค้นหากล้วยไม้รองเท้านารีพันธุ์ใหม่มาเพาะพันธุ์เพิ่มซึ่งทางนี้มอบให้ลูกสาวคนเล็กคอยดูแลรดน้ำทุกเช้าเย็นแทน เป็นสิ่งที่แปลกอยู่อย่างหนึ่งคือปิงเป็นชายหนุ่มร่างสง่าบึกบึนใบหน้าคมคายหล่อเหลาเอาการเลยทีเดียวแทนที่เขาจะหันเหชีวิตเข้าในเมืองเพื่อเรียนต่อหรือทำงานทำการที่ต้องอาศัยเรือนร่างอันสง่างาม ปิงกลับมาหมกตัวอยู่กับงานเพาะพันธุ์กล้วยไม้ป่า ปิงเป็นคนค่อนข้างจะเงียบขรึมเป็นส่วนใหญ่แต่บางครั้งก็ดูร่าเริงแจ่มใส มอยยังคงเดินลัดป่าละเมาะเข้าสู่ป่าทึบซึ่งเข้าเขตตีนดอยปิ่นแก้วโดยเจ้าหนุ่มปิงเดินตามไปเงียบๆไม่ยอมพูดจาอะไร จนผู้เป็นลุงเอ่ยโดยไม่เหลียวหลัง กลับจากดอยคราวเนี้ยเอ็งเข้าไปตลาดที่อำเภอนะปิง ครับ ว่าแต่ลุงจะให้ผมซื้ออะไรหรือครับ ซื้อของใช้เองนะสิเสื้อผ้ายังไงเล่าดูดูแล้วเสื้อผ้าเองเก่าคล่ำคล้าแล้วนะหาใหม่ๆมาสวมใส่ซะบ้างสิเงินเราจากการขายกล้าพันกล้วยไม้รองเท้านารีก็ได้เยอะอยู่นะ ผมว่าไม่จำเป็นต้องใส่ใหม่หรอกครับทุกวันนี้ก็ดีแล้วละไม่ได้ไปอวดใคร บอกพร้อมกับเดินตามก้นผู้เป็นลุงไปเรื่อยๆเฮ้ยพูดงั้นได้ไงวะเองกำลังอยู่ในวัยสดใสต้องสวมใส่เสื้อผ้าที่สดสวยดูสิไม่จะใส่ทำงานกับบ้านก็ตามทีให้นางชบามันไปด้วยสิจะได้ช่วยเลือกให้อย่างน้อยเอากางเกงยีนมาสักสองสามตัวเสื้อยืดสักสี่ห้าตัว ไว้ดงดอยก่อนครับค่อยว่าอีกที จากนั้นทั้งลุงหลานกลับเงียบงันกันไปผู้เป็นลุงเดินจ้ำอ้าวไปข้างหน้าซึ่งเวลานี้เข้าเขตป่าทึบแล้วผู้เป็นหลานเดินตามไปเรื่อยๆทางชันขึ้นเพราะเข้าเขตตีนดอยปิ่นแก้ว มอยไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเดินทั้งทั้งที่เหนื่อยจนเหงื่อโชกเพราะเดินกันมาร่วมๆสองชั่วโมง กระทั่งกำลังจะผ่านป่าหินมอยต้องหยุดเกิกเพราะสิ่งมีชีวิตสองสิ่งกำลังตะกายลงมาจากป่าหินเบื้องหน้าเสียงร้องคล้ายๆแมวแต่ซุ้มเสียงใหญ่และก็แหบเครือมากกว่า เฮ้ยนั่นนั่นมันลูกเสือนี่วามอยเสียงดังเบิกตากว้าง ปิงเดินแซงหน้าผู้เป็นลุงไปทันทีลุงมันลงมาจากถ้ำเล็กๆนั่นแง่เลย ฮะเพ่นเฮปิงแม่มันคงออกหากินขืนมาพบเราตอนนี้โดนโขกขมองแน่ เดี๋ยวก่อนลุงปิงคว้าข้อมือผู้เป็นลุงไว้ทันทีเราต้องดูให้ชัดๆก่อนครับแล้วค่อยเพนปิงเราจะจับต้องลูกเสือไม่ได้นะแม่มันตามถึงที่เชียวข้ายังไม่อยากเป็นศัตรูกับแม่เสือไปกันเถอะหน้าปิง ชายหนุ่มไม่ยอมปล่อยมือกลับลากผู้เป็นลุงถูลู่ถูกังเข้าไปหาลูกเสือสองตัวซึ่งตะเกียกตะกายลงมาหามนุษย์ทั้งสอง